ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางไหนมาดิ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ พ้อแล้วครับ นี่ครับพี่น้องฮังต่อครับ เจอแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับเสร็จภารกิจงานหน้าละครับดำไร่ดำนาแล้วละครับพี่น้องพอดีว่าผมมาขุดเอาต้นโลดทะนงครับ สิเอาไปทาหน้าทาตาพี่น้องเพราะว่าหน้าดำครับก็เลยมานอนเล่นอยู่อันเปนี่ครับเห็นแม่ต่อครับ อันโตสองโตพี่น้องมันบินวนๆวนเวียนอยู่แถวนี้ผมก็เลยสิอ่อยต่อครับ <laughs> สิอ่อยต่อเล่นๆว่าสิได้บ่พี่น้องเดี๋ยวสิไปหาตั๊กแตนครับมาเสียบไม้ อ่อยต่อสิแล่นไล่ต่อครับมื้อนี้ นี่ก็เป็นวิธีการดั้งเดิมครับพี่น้อง ของการอ่อยต่อ แบบเด็กน้อยครับผม วิธีการอ่อยต่อแบบ อันชาวบ้านชาวช่อง บ้านป่าภูพานธรรมดาธรรมดาครับผม <laughs> นี่ครับตอนยังน้อย อันพ่อผม พวกน้าๆก็พากันอ่อยต่อจั่งซี้ครับ เฮาไปหาตั๊กแตนมาครับเอามาเสียบไม้พี่น้องแล้วก็ หาอันด้ายหาฝ้าย อันมามัดกระดาษใส่ครับผมกับตัวตั๊กแตนครับต่อมันมานี่มันก็สิคาบเอา ตั๊กแตนไปเลยพี่น้องแล้วเฮาก็เบิ่งกระดาษไอ้ที่มันบินปลิวแพลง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 นี่พี่น้องเฮาได้สังเกตตอนนั้นครับเฮาก็สิเห็นมันชัดว่าครับมันบินไปทางใดครับ กระดาษที่เอามาเฮ็ดนี่ก็ ถ้าให้ดีก็เป็นกระดาษข้างในอัน อันยาซองครับข้างในซองบุหรี่นะพี่น้องที่มันเป็นเหลื่อมๆอะครับ หรือกระดาษขาวถ้าบ่ได้ก็กระดาษหยังก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ วิธีการอ่อยต่อ แบบ ดั้งเดิม แบบชาวบ้านแต่เก่าครับผมเอาตั๊กแตนล่อครับเพิ่นบ่ได้เอาเนื้อเอาหมูมาล่อดอกพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิอ่อยแถวนี้แหละครับที่มันบินมานี่พี่น้องนี่พี่น้อง ผมเห็นมันบินอยู่แถวนี้แหละครับ ต้นมะขาม กับต้นกฐินครับเพราะว่ามันมีหนองน้ำอยู่ตรงนั้นพี่น้องมันก็สิบินขึ้นมาเอาน้ำครับ สงสัยมันสิบินมาแถวๆนี้แหละครับผม นี่แหละพี่น้องถ้าต่อมันคาบไป มันก็สิคาบไปทั้งโตครับแต่แตนมันมันสิกัดเอาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสินั่งสังเกตการหาตัวแม่มันอยู่นี่ล่ะพี่น้องอยู่เปนี่ล่ะ มันไปมันก็จะปลิวแพลงแพลงแพลงไปพี่น้อง เอากล้องล่ม เอาเราไปกินแล้ว กำลังสิไปตัวนี้ไหมโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไปแล้ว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  เอาเอาเอา เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางไหนไปดิ เอาเอา เอา เอา ทางไหน ไหนอุ้ยน้ำมากลับ ทางไหน โอ้ย พี่น้อง เมื่อย ไหวครับ ปูนพี่น้อง ผมแลนมาได้พูนครับ พูน เลยมอง ควายมันยืนไปครับ คิดน้ำบักจับครับพี่น้อง พูนครับ มันบินขึ้นไปข้างนั้นพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ น้ำบักจับ โอ้พี่น้องครับ ผม ข้าจะไปไปเอาน้ำมากินครับน้ำอยู่รถก็เลยตั้งโทรศัพท์ตั้งกล้องไว้พี่น้อง มองไงที่ผมมันเสียบตักแตนออยแล้วครับ บาดกำมากล้องล่มครับผม บาดนี้ถือกับจังหวะอัน มันเอา ถอดตักแตนผมไปพอดีครับ โอ้ ดีครับได้เห็นตอนมันแลนอันตอนมันบินมากครับ มันบินไปเดี๋ยวสิไปตามหา อันมองมันบินไปครับพี่น้อง แต่โมโหว่า สิเห็นบ่ครับ มันบินขึ้นไปทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันครับพี่น้อง โมโหว่าสิเจอบ่ครับ โอ้ ข้าหนามบักจับอีกครับ สิโดดกระยันโดดว่าขามพี่น้อง พี่อะครับ มันบินขึ้นมาทั้งนี้แหละพี่น้อง แต่ก่อนแถวนี้จะเป็นโน่นหัวหน้าจะเป็นโน่นอุ้มพอกครับเพิ่นว่า นี่ก็เป็นอุ้มเมฆครับต้นเสม็ดนะครับต้นต้นเมฆหลายครับ แล้วท่านก็จะเป็นป่า หนาครับป่าหัวหน้าหนาบัก เป็น ห้าสิบหกสิบไร่ละพี่น้องเป็นต้นพอกต้นไม้หลายครับแต่ก่อนก็ต่อหลายครับแถวนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งครับผมมันน่าจะอยู่แถวนั้นละพี่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มองมันบินผมเห็นมันบินมาเทื่อสุดท้ายครับ เดี๋ยวหาก่อนครับพี่น้อง ก็จะมีต้นพงต้นไผ่แน่ครับ โอ้โหมันสิอยู่ใสครับบัดนี้ มีทั้งต้นหวายมีทั้งต้นพอกล่ะครับแถวนี้ โอ้ย นี่บ่ โอ้ เมื่อยเด้ เดี๋ยว ก็เห็นน้ำ ว่าเขาต้นไผ่บ่วะ มันบ่เขามาแถวกอไผ่ติเหรอ โอ้ย บินมาทางนี้ อาจจะมีอยู่ตัว แถวกอไผ่อะ โอ้ยแต่แหกเลย มาหาต่อ มีบ่ โอ้ บ่เห็นห้างต่อครับพี่น้องแต่เห็นมั่งห้างมิมห้างครับ นั่นพี่น้อง อยู่กอไผ่นะ เป็นห้างมิมห้างครับผม <laughs> โอ้ มีบ่ล่ะครับ กอไผ่หัวหน้านอนของอุ้มเมียงครับ มองผมมาหาหน่อไม้พี่น้อง เบิ่งดูครับ ก็เป็นตะมีเป็นตะยูแท้ บินมาแถวแถวใกล้ๆกันก็สิบ่มาอยู่แถวนี้เนี่ยบ่ฮะ บินเข้ามานี่ โอ้ย เป็นตะมีบ่พี่น้องวะ เป็นตะต่ออยู่อีหลีล่ะพี่น้อง บินเข้ามาป่าทางนี้ก็สิบ่อยู่ทางนี้บ่ ทางไหนเนาะ โอ้ย สิเจอบ่ล่ะพี่น้อง มันเป็นป่าจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ทางไหนเนาะ นี่บ่ล่ะ หูปลาหาครับ บ่มี อี โอ้ยเสียดายเด้ บ่เฝ้าแต่ตอนมัน เข้ามาครับ โอ้ ต้นพอกไงครับพี่น้อง จะเป็นต้นพอกครับ แต่ก่อนมันจะมักอยู่ได้พี่น้อง อัน ห้างตอนี่ครับ โอ้ย พี่น้องครับ พอแล้วครับ นั่นครับผม เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งชัดๆครับ นี่ครับพี่น้องหางต่อครับ เจอแล้วครับ โอ้ย นี่ครับนี่นี่พี่น้องนี่นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ย แม่นของไผบ่ล่ะมีของไผบ่ โอ้พี่น้อง ประมาณซ้ำหัวเลยล่ะครับซ้ำหัวเด็กน้อยครับผม ประมาณซ้ำลูกแฮนด์บอลนะพี่น้อง โอ้อยู่นี่อีหลี โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นก่อนผมแล้วครับ พี่น้องเบิ่งครับ นั่นครับ ถุงพลาสติกครับ เขาเจ้าเอามาหมายไว้พี่น้อง โอ้ยเสียดายเด้ แสดงว่า เขาเจ้าเห็นก่อนแล้วครับ นั่นพี่น้อง โอ้ นั่นครับ โอ้ย ฟ้าวครับฟ้าวบ่ฟ้าวดอกครับเจออยู่พี่น้อง โอ้ขนาดเฮ็ดแบบเดาๆได้นี่ครับ เพิ่นเพิ่นเห็นก่อนผมครับ มีคนเห็นก่อนผมของไผเนาะ ของนักค่ำบ่เนาะหรือของไผ แต่ว่าหน้านี่ จะเป็นหน้าอันย้ายครับผม ที่อัน ย้ายแบ่งให้นาค่ำครับ โอ้นี่ก็เป็นต้นพอกนี่พี่น้องแต่ว่ามันอยู่ต้นหว้าครับ โอ้เสียดายที่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยครับ เพิ่นเห็นก่อนผมครับพี่น้อง โอ้เสียดายพี่น้องอันไล่ต่อมากับพ่ออยู่ครับแต่ว่ามาเป็นหั่งที่เพิ่นเห็นก่อนครับ จักของไผบ่ครับเห็นบ่ครับหม่องฮั่งต่อกับที่อยู่ที่หม่องที่ผมเอานิ้วชี้นะพี่น้องโอ้ยเสียดายครับเสียดาย บ่ซั่นนี่เป็นของผมแล้วครับนี่ นี่ล่ะพี่น้องหั่งต่อโอ้ยเสียดายครับ อัน เพิ่นมาเห็นก่อนครับจักของไผบุเพิ่นหมายเอาไว้ครับ ผมอยู่ห่างจาก ห่างมันกับประมาณสามเมตรครับพี่น้องอันนี้น่าสิเป็นต่อหัวเสือครับหรือว่าต่อดำพี่น้องเพราะว่า ตัวมันน้อยแล้วก็ห้างมันก็ดำๆพี่น้อง อันต่อที่มีอยู่สองแบบครับแถวบ้านผมนี่ก็คือต่อหัวเสือหรือต่อดำกับต่อขาวครับต่อขาวนี่สิโตใหญ่ครับแล้วก็ห้างมันน้อยพี่น้องเป็นกระบุงพุ่นครับ แต่ต่อหัวเสือสิบ่ห้างใหญ่ครับ ห้างใหญ่เต็มที่ก็ สิซ้ำมันลูกบาศนี่ครับผม โอ้เสียดายพี่น้อง แต่ก็บ่ฟ้าวดอกครับมื้อนี้แสดงว่า ภารกิจไล่ต่อของผมก็เจออยู่ครับแต่ว่าบ่สามารถที่จะเอาได้ครับเพิ่นหมายแล้วแถวบ้านผมนี่เป็นจังซี่ครับถ้ามีการหมายไว้ก็แสดงว่ามีคนพบก่อนก็บ่เอาของกันครับ มื้อนี้ครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องมาลองกันไล่ต่อครับอ่อยต่อแล้วก็ไล่เบิ่งพี่น้องคิดถึงความหลังตอนยังเป็นเด็กน้อยครับ ตอนผมไล่ต่อข้ามทุ่งครับพี่น้องพ้ออยู่ครับ แต่ว่าก็เป็นต่อของเพิ่นพ้อก่อนพี่น้อง เมื่อยซื่อๆครับ แต่ก็บ่ฟ้าวครับผมม่วนดี เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับนู่นครับพี่น้องฮังต่อครับฮังต่อพี่น้อง